สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะ พามาวัดนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระและเป็นวันสำคัญนะครับ คือวัน วิสาขบูชานะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับทำบุญถวายภัตตาหารเช้าที่วัดป่าสวนอัมพรครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าที่วัดป่าสวนอัมพรครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานนะครับ ข้าม บ่อน้ำหน้าโบสถ์นะครับ ซึ่งศาลานี้เราจะเรียกว่าโบสถ์นะครับ มีพระองค์ใหญ่อยู่ในอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็นชานระเบียงด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสนามหญ้าที่นะครับ ได้ปลูกขึ้นมานะครับ โดย หงษ์ทองผ้าไตรก็มีส่วนร่วมในการบริจาคในส่วนนี้ ส่วนเล็กๆนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเรายังไม่มี หลังคาครอบนะครับ เราเพิ่งมาสร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิแม่ชีนะครับ ก็จะมีสวนนะครับ สมุนไพรนะครับ มีว่านหางจระเข้มี หมอนเบอร์รี่ มี มะม่วง มี ดอกแคมี ดอกอัญชันนะครับ ส่วนว่านหางจระเข้นี่ก็จะเป็น สมุนไพรนะครับ สำหรับทำน้ำปานะนะครับทำปรมัตถ์นะครับ ซึ่งพระ สามารถฉันได้ถึง ในยามวิกาลนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้ม หม่อนเบอร์รี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ เป็นสวนที่นะครับท่านแม่ได้ทำไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักริมน้ำนะครับสำหรับนั่น ครับ อันนี้ก็จะ เราก็จะมากวาดนะครับทำความสะอาดที่ ศาลาพระธาตุนะครับ เนื่องจากในวัดมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งได้ อัญเชิญมาไว้นะครับ ได้ พระบรมสารีริกธาตุมาจาก สมเด็จพระสังฆราชนะครับ นี่ก็จะเป็นเด็กๆนะครับ ช่วยกันกวาดนะครับ ปัดกวาดทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ตู้พระธาตุครับ ข้างในก็จะมีพระธาตุแล้วก็ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้เราก็ได้ถวายภัตตาหารเช้า ให้กับพระอาจารย์นะครับ ครับหลังจาก ถวายภัตตาหารเช้าแล้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มา พาเด็กๆมาล้างบาตรนะครับทำกิจวัตร ให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ สอนให้เด็กล้างบาตรเนี่ยมันก็จะมีข้าวก้นบาตรมีขนมนะครับ เหลือจากพระอาจารย์ครับ นี่นะครับ ก็จะล้างบาตร โดยตนเองนะครับ เนื่องจากว่า ต้อง ระมัดระวังนิดนึงจะให้เด็กทำไม่ได้นะครับ กลัวเด็กทำบาตรหล่นนะครับ ครับ นี่นะครับ วิธีของเด็กวัดครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาบาตรไปเช็ดให้แห้งนะครับ นี่แหละครับ นำบาตรมาเช็ดให้แห้งนะครับ ขั้นตอนการเช็ดก็มีวิธีนะครับ ดูเอาครับคือการจับผ้า ทั้งสองด้านนะอย่าให้มือเราไปสัมผัสโดนบาตรนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นไอน้ำขึ้นครับ เพราะว่าตัวเรามีอุณหภูมิความร้อนนะครับ เวลาเราไปสัมผัส โลหะหรือสเตนเลสมันก็จะเกิดเป็นไอเป็นรอยมือขึ้นนะครับ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วก็จะใส่ถลกบาตรนะครับ สวมถลกบาตรเข้าไปครับ ขาบาตรพระอาจารย์ท่านสวยนะครับ เด็กๆก็จะช่วยนะครับ เป็นการฝึกเด็กนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนผมอายุขนาด 8-9 ปี 10 ปี ผมก็จะไปอยู่ในวัดอย่างนี้แหละครับ นะครับ หลังจากใส่สลกบาตรเสร็จแล้วก็จะเอาบาตรไปเก็บนะครับ ที่กุฏินะครับ ส่วนผ้าเช็ดบาตรก็จะเอาไปผึ่งลมนะครับ ผึ่งแดดผึ่งไว้นะครับ ก็จะมี เชือกที่มัดไว้กับต้นไม้ไว้สำหรับผึ่งนะครับ หรือตากไว้นั่นเองนะครับ
แค่มีอันนั้นเฉยๆมันจะขึ้นสนิมเฉยๆนั่นแหละ
นานๆเราจะมาวัดครั้งหนึ่งครับ 7 วันครั้งหนึ่งครับ เนื่องจากว่าบ้านเรากับวัดอยู่ ไกลกันประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ ผึ่งนะครับ สังเกตถนนตรงนี้มันจะเป็นไม่ใช่ถนนนะครับ เป็นทางเดินจงกรมของพระอาจารย์นะครับ เวลาท่านออกมาเดินจงกรมบำเพ็ญสมาธินะครับ บำเพ็ญเพียรของท่านนะครับ ทางเดินจงกรมบรรยากาศก็ร่มเย็นนะครับ เงียบสงบสัปปายะนะครับ เหมาะแก่การ นะครับ เจริญสติภาวนานะครับ ของ พระนักปฏิบัตินะครับ สายกรรมฐานนะครับ สายธรรมยุทธ์นะครับ ทางเดินจงกรมตรงนี้ก็น่าจะยาวประมาณสัก 40 เมตรนะครับได้ครับ บรรยากาศภายในวัดต้นไม้ร่มรื่นนะครับ มีต้นแดงต้นมะค่าต้นยางต้นประดู่นะครับ ต้นพยุงนะครับนะครับ นี่ก็ผ้าที่ท่านใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าคลองนะครับ ท่านจะใช้ตอนบิณฑบาตพอใช้เสร็จท่านก็เอามาผึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นอับนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันพระใหญ่วันวิสาขบูชานะครับ ปี 63 นะครับ เราก็ได้มานะครับ ทำหน้าที่ชาวพุทธนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ หงษ์ทองผ้าไตรนะครับ แอนฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ